สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าตัวเล็กจะฝึกเล่าเรื่องไอน์สไตน์ สำเนียงการออกเสียงอาจจะยังไม่ค่อยถูกต้องนักนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ Einstein. One day, Einstein has to speak at an important conference. วันหนึ่งไอน์สไตน์ต้องไปพูดในที่ประชุมที่สำคัญแห่งหนึ่ง On the way there, he tells his driver that look like him. ระหว่างทางที่จะไปที่นั่น เขาบอกกับคนขับรถซึ่งมีหน้าตาเหมือนเขาว่า I'm sick of all these conferences. ผมเบื่อการประชุมพวกนี้จัง I always say the same things over and over. ผมพูดแต่สิ่งเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา The driver agrees. You're right. คุณพูดถูก คนขับรถเห็นด้วย As your driver, I attended all of them. ขณะที่เป็นคนขับรถของคุณ ผมก็ได้เข้าร่วมรับฟังทุกครั้ง And even though I don't know anything about science, I could give the conference in your place. และแม้ว่าผมจะไม่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อะไรเลย ผมก็สามารถบรรยายแทนคุณได้ That's great idea, said Einstein. เป็นไอเดียที่เยี่ยมเลย ไอน์สไตน์พูด Let's switch places then. มาสลับบทบาทกันเถอะ So they switch clothes. ดังนั้นพวกเขาก็สลับเสื้อคลุมกัน When they arrive, the driver dressed as Einstein goes on stage. เมื่อพวกเขาไปถึง คนขับรถซึ่งสวมชุดไอน์สไตน์ก็เดินขึ้นเวทีไป While the real Einstein dressed as the driver attends. ในขณะที่ไอน์สไตน์ตัวจริง ในเครื่องแต่งกายของคนขับรถ ก็เข้าร่วมประชุมด้วย There is one scientist who wants to impress everyone and thinks of a very difficult question to ask Einstein. มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ซึ่งอยากจะสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมประชุม เขาจึงคิดคำถามที่ยากมาก ๆ เพื่อที่จะถามไอน์สไตน์ So this guy stand up and interrupt the conference by asking his very difficult question. ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นขัดจังหวะในที่ประชุม โดยการถามคำถามยากมาก ๆ ของเขา The whole room goes silent, waiting for the response. คนทั้งห้องเงียบกริบ รอฟังคำตอบ The driver look him and says. คนขับรถมองเขาแล้วก็พูดว่า Sir, your question is so easy to answer. คุณครับ คำถามของคุณน่ะตอบง่ายมาก ๆ เลยครับ I'm going to let my driver reply it for me. ผมจะให้คนขับรถของผมตอบแทนครับ Alright, see you later. Thank you so much for watching and thank you so much for the story from ครูแบม English. Bye.